Yeah.
Yellow tape gang,
Meet your rice.
yellow tape gang.
Waka flocka.
Brick squad monopoly, that yellow tape gang.
Hey. Fuck 'em.
Brick squad monopoly, that yellow tape gang.
Yeah. We grill 'em. We grill 'em. We grill 'em.
Then we got the fucking time.
We grill 'em. We grill 'em.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พิเศษมากอีกแล้ว เราก่อนที่เราจะไปหาน้องเอิร์ธนะครับ
พี่อ้น
พี่อ้นกับน้องเอิร์ธ
อ่ะ
เอิร์ธก็คือที่เราไปคลิปที่แล้ว ตอนนี้เราซื้อตัวเป็นพิธีกรร่วมนะครับเพราะว่าน้องเอิร์ธ
หลังกล้องอ่ะเวลาปิดกล้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอิร์ธ <laughs> เดี๋ยวน้องเอิร์ธเดี๋ยวเขาจะมาช่วยมาเป็นพิธีกรเพิ่มเพิ่มความฮาแล้วก่อนที่เราจะไปหาน้องเอิร์ธเนี่ย วันนี้เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปเต็นท์พี่อ้นใช่ป่ะ อันนี้ทางผ่านบ้านออกมาบ้านก็ แวะดูคาเฟ่หน่อยอัปเดตไปถึงไหนแล้วมั่งใช่
ครั้งที่แล้วที่ถ่ายถ่ายในท้ายช่องแล้วก็ช่องพินิกกี้คืออันนี้กำลังจะเปิดตอนนี้เปิดแล้ว
ใช่ ใช่เปิดแล้ว
เปิดแล้วแต่ว่าของพี่ใกล้แล้ว
ใช่อันนี้ใกล้แล้ว แล้วตอนนี้ฝนตกด้วย
ตกแล้ว
โอเค เข้าไปข้างในดีกว่า นี่ใกล้แล้วเห็นปะ เปิดไฟแล้วใกล้แล้ว
ใกล้เสร็จเหรอ
ใกล้เลิกทำแล้ว ใครอะ
ใจเย็น
ขอบคุณนะครับ เดินเข้าร้านมาก็ น้องๆก็พี่ๆน้องๆขอบคุณนะครับ ฝากสั่งกาแฟตรงนี้เลยกำลังจะมาลง
น้องๆอยู่หลังเคาน์เตอร์ให้ดูหน่อย
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราฟอร์มเป็นลูกค้าเข้ามาเอาเป็นเอาเป็นลูกค้าไทยหรือลูกค้าเทศพี่
อ่าเอาเป็นเทศแล้วกัน
เซียวไผ่วะ
สาวตัว
เนี่ยคุยได้ทุกภาษาเนี่ย
ไอ้สับได้ให้
หีลังอ่ะ
ไอ้ยาบะเฮ้ย
<laughs> อืม
มีอะไรขายอะไรบ้าง ก็มีเป็นคาเฟ่อะก็มีกาแฟก็คือเมล็ดกาแฟหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราคัดมาอย่างดีแล้ว แล้วเครื่องของเราเดี๋ยวให้ดูเครื่อง
อ่า
เครื่องล้านกว่า เครื่องชงกาแฟ แฟนผมเป็นคนสั่งไงไอ้เหี้ยพอจ่ายบิลฮะเครื่องชงกาแฟ
เฮ้ยความลับของเครื่องชงกาแฟเราคือเราใช้สีจาก จี ที อาร์ ด้วย
ใช่ได้แล้วเราดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูแป๊บ
ก็คือสปิริตแล้วก็เวลา custom ในเครื่องสปิริตเนี้ยเครื่องชงกาแฟนี่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน custom config เนี่ยเหมือนกับรถซูเปอร์คาร์เลย
อ่า
รอประมาณ หก เดือน วันที่สั่ง config เครื่องกาแฟ เฮ้ยหกเดือนเลยเหรอ เครื่องจะมาทันร้านเปิดหรือเปล่าเนี่ยเครียดมากเลย เครียดมากเลยคาเฟ่เนี้ยสร้างมา
แล้วเป็นไง
สาม ปี ผมจะบอกเลยนะ ถ้าผู้รับเหมายังไม่เนี่ยนะ ผมจะประจานแล้วนะ <laughs> ผมจะประจานแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นเอา ไม่ไม่ได้โกงแต่ว่าแค่
โกง อันนี้ถือว่าโกงแล้ว จริงๆอะต้องเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
จากจากจากที่ผมแบบได้คุยงานด้วยกันมาตรงนี้จะเป็นเครื่องชง
อ่าเครื่องชง
อ่าเครื่องชงใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะแล้วก็อันนู้น
มีเค้ก มีไอศครีม ไอศครีมนี่เครื่องนี่แบบ
อ่า
คือผมชอบไปญี่ปุ่น แล้วก็ชอบ
ซอฟครีม
อ่าชอบ soft cream เคย ใครที่ไปฮ่องกงอ่ะ ผมไม่รู้นะว่าใครเคยไปคอมเมนต์มาได้นะ ไปฮ่องกงอ่ะ มันจะมีตรงอ่า
แถวอีเกิลวันว่าไอ้ร้านที่เราไปซื้อนั่นใช่ไหม
ใช่ ไอตรงถนน ตรงถนนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จิมทาจุยเลย มันจะมีรถ รถตู้ รถตู้ที่เขาขาย soft cream ไอติมอ่ะ ผมกินแบบนั้นได้เลย แล้วผมไปได้สูตรมาคือได้แบบนั้นเลย คือผมชอบกินมาก
อ่า
คือผมชอบไปฮ่องกงแล้วเป็นร้านไอติมที่ผมต้องไปกินให้ได้เลย เพราะว่าเขาขายบนรถตู้เว้ย แล้วแบบเป็นแบบนุ่มๆอะไร
พอมันเดินต้องเดินผ่านจากโรงแรมไง
ใช่ เราก็เลยพยายามค้นคว้าให้ได้แบบ เฮ้ย ให้ได้รสชาติใกล้เคียงที่สุดอ่ะ เออ
ไม่ต้องไปไกลที่
นี่ก็จะมีเครื่องชงตรงนี้
อ่า
อ่า
ตู้ขนมเค้กไหม
ตู้ตู้อาจจะมีตู้โชว์มีเมนูอยู่ข้างหลัง
มีมีเค้ก ใช่ อันนี้เมนู
อ่าแล้วก็อ่างซิงค์อะไรปกติเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปดูครัวพี่นำเสนอประตูห้องน้ำหน่อยดิ
เออ
ผมโคตรชอบเลยอันนี้คือพี่แม็กเขาได้ไอเดียเลือกสีมากับโดเรมอน
โดเรมอน ไม่ใช่โดเรมอนหรอก ก็ มันเป็นกิมมิกแหละก็ให้ให้รู้ว่าของผู้ชายก็จะเป็นสีฟ้าเนาะคือเรามีลูกสาวลูกชายไงคือถ้าเป็นซื้อของให้ลูกลูกชายก็จะเป็นสีฟ้า
อ่ะ
ซื้อของให้ผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเอ้ยเป็นสีชมพูก็เป็นผู้หญิงก็ประตูก็
อ่า
มีกิมมิกนิดนี่ตรงนี้ผมไปซื้อรูป Crybaby มานี่เดี๋ยว insert นี่ผมติดตรงนี้ รูป Crybaby ที่แบบว่าหายากร้อยภาพในโลก
อ่า
ใช่ก็คือจะมาติดไว้ตรงนี้ให้ตอนนี้กำลังบ้า Crybaby ไงก็เลยซื้อของพวก Crybaby มาสะสมเอามาโชว์ไปทีเนี้ยตรงนี้ก็จะโชว์พวก Bearbrick Molly พวกอะไรอย่างนี้ คือถ้าถ้าเป็นที่อื่นเขาคงแบบตั้งต้องตั้งขายแล้วเราไม่ตั้งขายแล้วตั้งโชว์
จะ
<laughs> เน้น act อย่างเดียวนี้ก็จะเป็นมุมแบบส่วนตัวหน่อย private หน่อย ข้างหลังก็จะเป็นแบบต้นไม้จริงๆจะมีต้นไม้อะไรอย่างนี้เยอะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนแนวเมดิเตอร์เรเนียน นี่เดี๋ยวพามาดูกิมมิกอีกอันนึงเจ๋งตรงเลยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโฮเอ็มสาขาที่สามสาขาแรกอ่ะสาขาแรกอยู่ที่สยามสแควร์ใช่ป่ะสาขาสองอยู่ที่มาเก๊าโรงเรียนโรงแรมชื่ออะไรวะลืมละ
กาแล็กซี่ไม่ใช่กาแล็กซี่
ไม่ใช่กาแล็กซี่
เอ่อ
ไม่ใช่
อ่ามั่วแล้วกู
อ่านั่นแหละสาขาที่สองอยู่ที่มาเก๊านะครับตรงนี้อีกทีนึง
ทำไมทำไมติดปากเหรอ
เออติดปากเดี๋ยวพูดไม่ได้ไม่ได้ไปนะผมไม่ได้ไปตั้งแต่โควิดที่ผมไม่ได้ไปเยี่ยมสาขานั้นเลยก็คือสาขาสองที่มาเก๊าใช่ไหมสาขาสามอยู่ที่นี่ครับ นี่ให้มาดูห้องรองห้องรองใหญ่ปะ นี่เป็นห้องรองโอเค แล้วก็นี่ กำลังตอนนี้บ้า Crybaby บ้าโซโลบ้าวันพีซใช่ไหมอันนี้เป็น
figure
figure หนึ่งต่อหนึ่ง
สองตัวนะอันนี้สองตัว
ได้เป็นโซโลกับลูฟี่หนึ่งต่อหนึ่งนะคือไซส์คนเลยก็คือเอามาตั้งให้คนแบบว่ามาเล่นมาถ่ายรูปกันเพราะโซโลนี่โคตรเท่เลยในซีรีส์อ่ะเออ
อืม ที่ไปตอนไปซื้อที่ตอนไปซื้อ
นี่อันนี้ภูมิใจนำเสนอ
นี่
อันนี้เป็นของเล่นนิดๆหน่อยๆคือเวลาเราชอบสะสมรถโมเดลรถอะไรอย่างเงี้ย เรามีรถหนึ่งต่อหนึ่งด้วยเราก็เลยเฮ้ยพี่ผมอยากได้โมเดลที่ไว้โชว์โมเดลอะแต่เป็นโชว์โมเดลรถหนึ่งต่อหนึ่งอะทำยังไงนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้เปิดนี่ บังคับนะครับเดี๋ยวดูไอ้บัมนะเดี๋ยวดูไอ้บัมนะอันนี้ทำจากรุ่นน้องงานเป็นลูกค้าชื่อสยามพีสยามลิฟต์นะครับใครสนใจเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ติดต่อได้นี่เปิด นี่เปิดออฟปุ๊บนะแล้วเดี๋ยวดูนะขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
ไฮดรอลิก ก็คือสมมติว่าถอยรถเข้ามาข้างนอกใช่ป่ะแล้วก็สามารถถอยรถเลื่อนขึ้นหมุนแล้วก็เข้ามาจอดข้างในนี้ได้ นี่ยังไม่ลอกนะถ้าลอกสติ๊กเกอร์มันจะเป็นสีเงาเงินกว่านี้แล้วก็นี่ก็มีไฟนี่ยังไม่ลอกใช่
อันนี้คือกันรอย นี่ไงมันจะเห็นเนื้ออยู่
มันสีเงินใช่ มันจะหมุนไปเรื่อยๆเอารถถอยเข้ามาจอดแล้วก็หมุนเนี่ยแทรกคลิปให้ดูเคยรถเข้ามาจอดแล้วมันจะหมุนไว้อย่างนี้
เออ อืม
They don't make them like you no more. Knew you were special when you walked through the door. I know you heard it before, but I'ma say it again. You fine all day, you been on my mind.
สาขานี้จะเป็นแบบว่าที่ทำ collab จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับคาเฟ่ด้วยแล้วก็เป็นตัวพิเศษมีศิลปินที่เอาไว้ collab กับศิลปินอะไรต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นเป็นผลงานของศิลปินไทยอะไรอย่างเงี้ย
ขอถามหน่อยสิไอ้ตรงเนี้ยใครจะสามารถเอารถมาหมุนถ่ายรูปได้บ้าง
คือตรงเนี้ย point ของของของพวกผมที่ทำกันนะเพราะว่าเราเราชอบขับรถไงแล้วเราก็ไป meeting ตรงปั๊มปตท อ่าแล้วเสร็จแล้วตอนตอนนี้มัน meeting ไม่ได้แล้วมันขับรถไปเจอกันไม่ได้
ต้องบอกว่าอยากทำเป็น
เราก็เลย
community ใหม่
ใช่เราก็เลยเฮ้ยเชื่อทุกคืนวันศุกร์หรือว่า วันเสาร์อย่างเงี้ยเออเราอยากขับรถออกไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้เราไม่มีที่เลยเราก็เลยตั้งใจมาทำตรงนี้เราผมอยู่หลายกลุ่มไงอยู่กลุ่มทั้งกลุ่มรถ เก้าสิบ กลุ่ม Civic กลุ่มนู่นกลุ่มนี่แล้วก็ให้ให้ให้คนละแต่ละกลุ่มนั้นน่ะมา book book วันเอาไว้ book วันว่าเฮ้ยวันนี้ผมอยาก
อืม
meeting นี่นะแล้วก็เราก็เตรียมที่จอดรถไว้ให้หนึ่งไร่ถ้าแบบอ่ะมีงานใหญ่มีมาใช้บริการที่คาเฟ่ก็สามารถเอารถเข้ามาจอดเล่นถ่ายรูปตรงนี้ได้ผมว่าตรงเนี้ยผมว่าในราชพฤกษ์หรือว่าอะไรยังไม่น่ามีอันเนี้ยเพราะอันนี้สั่งทำพิเศษเลยนะใช่
ในไทยนับที่ได้อะผมว่า
ไม่รู้เหมือนกันใช่ใช่ตรง
ไม่เคยเอ้ยอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคาเฟ่รับจัดเลี้ยง
ใช่
รับจัดงานเป็นพื้นที่ซึ่งที่เนี้ยนอกจาก
ใช่
meeting รถแล้วก็เรามีที่ดูแล
มี car care ด้วยตรงนี้ก็สมมติว่าลูกค้าที่ซื้อรถตรงนี้เรามีที่ขายรถด้วยที่ขายรถนำเข้าใช่ไหมแล้วก็มีที่แต่งรถก็วันลูกค้าที่รับรถซื้อรถรับรถหรือว่าแต่งรถอะไรเสร็จอ่ะเราก็จะทำ photobook ทำวิดีโอให้มาถ่ายตรงนี้ได้ใช่
อืม
ครับ สมมติว่าคนขับมาผ่านมาเส้นนี้รถเลอะแล้วก็นี่เพิ่งล้าง แต่แล้วฝนตก
อ้าวเขาถ่ายเล็กฝนไง
เออที่นี่เขาล้างล้างเร็วนะหนึ่งวิเสร็จ
เอออันนั้นเรียกว่าได้ล้างอันนั้นเพิ่งจอดรถ
เหมือนบัฟ คือรับล้างรถรับ wrap รถ ใช่
ขัดสี
วันนั้นมายังไม่เสร็จใช่ไหมก็มีของออโต้จิมบาฟุ้งนี่บาฟุ้งก็เป็นสปอนเซอร์ของเราขอบคุณพี่แพนนะครับ
ฟิล์ม ขอบคุณครับ
ก็ติดฟิล์มบาฟุ้งนี่คันนี้ก็บาฟุ้งนะครับ
อืม
ข้างหน้ามีป้ายบาฟุ้งคือที่นี่ก็ติดของบาฟุ้งแล้วก็มีติดของหลายยี่ห้อ
อืม
ให้เข้ามาดูห้อง wrap สีนะครับห้อง wrap สีนี่ professional มากๆ
สวยนะไฟอะไรแบบอลังชาง
clean อ่ะก็เขาทำสะอาดสะอ้านนะคือรถราคาแพงๆดูดูรถที่มาทำที่นี่แต่ละคันนะดู Cayenne Benz นี่แลมโบนี่
อันนี้ Liberty Walk เหรอ
Liberty Walk ด้วย Huracan Liberty Walk ใช่คันนี้มา wrap มา wrap สีเขาทำเสร็จแล้วเขาก็มา wrap คาร์บอน wrap อะไรอย่างนี้นู่น ปอสคือไม่ใช่ wrap แต่รถหรูๆนะรถธรรมดาก็มี
Accord ผมเองก็เคยเอามาทำที่นี่
Accord ก็มีใช่ใช่ก็คือราคาไม่ได้สูงมากเริ่มต้นราคา wrap นี่แค่ไม่กี่หมื่นอ่ะคือ
อืม
ราคาดีมันมีหลายหลายหลายราคาใช่หลายเกรดหลายราคา
หลายเกรด หลายเกรดสติกเกอร์อะไรเงี้ย
ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้เป็นเป็นสัญลักษณ์ของร้าน
Speed Wrap
พี่โอเลยใช่ก็คือมาแล้วก็มีไอติมไทยรอยัล
กินฟรี
สปอนเซอร์ของเราใช่
เฮ้ยอย่าว่าขออนุญาตฝากบ้าง
อะไร
ไอศครีมไทยรอยัลที่ เอส ดับเบิลยู ที Land Camp ก็มีนะครับ
เฮ้ย
เผื่อผ่านไป
เอส ดับเบิลยู พี Land Camp ใครไปนครปฐมนะครับไม่ไปไม่ได้มันเป็นเอางี้ดีกว่าถ้าใครไปนครปฐมต้องไปที่นี่
เอ๊ะ หมายถึงว่า ที่ที่ เอส ดับเบิลยู ที Land Camp
ไม่ใช่โปสเปอร์ร้านรองเท้าผมไปทุกครั้งต้องไปเลยใช่โปสเปอร์
โอเค โอเค อ่าสบายแล้วพอกินเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ใช่อ่า กลับบ้าน
โอเคอิ่มท้องแล้วก็นอนหลับสบายฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ใช่ แล้วใครไป เอส ดับเบิลยู แฮมเนี่ย ก็คือเป็นลานกลางเต็นท์
อ่ามีห้องพัก
หรือว่า อยากไปจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะเฮ้ย
มีมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ
จัดเรื่อยๆนะตอนเนี้ยเป็นจัดคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ด้วย
แต่เรื่อยๆอืม
ใช่ใครที่ดูแล้วมีบ้านอยู่แถวนี้มีรถล้างรถล้างรถเริ่มต้นแค่ร้อยร้อยร้อยห้าสิบมั้งสองร้อยก็คือสามารถมาล้างรถได้กับ มาเสพมาดื่มด่ำบรรยากาศ
แล้วพี่จะมาเอาบรรยากาศร้านล้างรถทำไม ไปคาเฟ่พี่สิ
ใช่คาเฟ่ไม่เสร็จ
เออ คาเฟ่ไม่เสร็จ
ไม่ใช่คาเฟ่ไม่เสร็จแต่ว่าเนี่ยใครที่อยู่เส้นนี้ก็เอารถมาล้างแล้วก็ไปนั่งเล่นคาเฟ่กินอาหารญี่ปุ่นอะไรได้หมดเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไป
นะ หาเต็นท์
เต็นท์พี่อ้น โอเคเจอกัน
พี่พี่เอิร์ธรอนานแล้ว
เมื่อยเอิร์ธรอนานละเราไป รอไม่ให้รอ เราไปหาพี่อ้นพี่เอิร์ธดีกว่า ที่มาวันนั้นนะคือดูสภาพนี่จากคลิปนี้นะกับวันนี้คือสภาพต่างกันเยอะมาก
เขาพัฒนาขึ้นนะ
เออโคตรสวยตอนแรกเข้ามาอะไรวันนี้เฮียนึกว่าคฤหาสน์พี่ทำเท่าไหร่อยากรู้
หมดไปสามแสน
สามแสนเองเหรอแค่นี้
แสน
พอพี่อ้นพูดว่าสามแสนเขางอกทุกคนเลยเอาแล้วกูโดนอะไรมา ที่ผ่านมาพวกกูโดนที่อะไรน่ะ
ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบไปเลยอ่ะใช่ทำถูกทำถูก
เป็นลุกอ่าเป็นลุก สามแสนเพราะว่าผลศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นกชอบมาเกาะ
ทำ
ก็เลยแบบดูแลมัน
อ่า
แต่นี่คือ step แรกนะ
ดูแลไม่ไหว
อ่า
เพราะอีก step หนึ่งพี่อ้นบอกเดี๋ยวพี่อ้นจะทำอีกทีนึง
คืออะไรครับ
ทุบแล้วก็เลิกแล้วพี่อ้นบอกกูไม่ขายแล้ว ให้ทุกคนมาเหมารถไปหน่อย
จริงๆกูจะขายให้มึงเนี่ย มึงไม่ต้องไปเช่าแล้ว
ใจเย็น อ๋อเหรอ
เออ
เนี่ยขายเนี่ยแล้วมึงก็มาอยู่เนี่ย
พี่รับไอ้นี่ไหมรับรับลูกบุญธรรมไหม กูไม่เป็นพนักงานแล้วกูเป็นลูกบุญธรรมเลยแหละเข้า
เรียกเรียกพ่อสิลูก
พ่อ เข้ามากะรวยเลยสัตว์
พอพอเข้ามาปุ๊บใช่ไหมก็นี่มีคนชงกาแฟนะครับใช่
ก็คือ
เนี่ยจะมาซื้อรถเนี่ยเขาดูแลให้เลย
ไม่ซื้อก็ได้มากินกาแฟฟรี
ใช่ ไม่เหมือนที่ไหนนะแถวเรียบด่วนสักร้านหนึ่งอ่ะ
ไอ้
ทำไมอ่ะ
เข้าไปนี่
แมคโครเอ็มร้านแมคโครเอ็ม เนี่ยดูดิร้านเนี้ยดีป่ะดูมีน้ำตาลก้อน
นี่หลังด้วย
อ่ะ
ไว้ต้อนรับแขกด้วยอ่ะอมหน่อยเฮ้ยอันนี้น้ำตาลก้อนหรือลูกเหม็นเนี่ย
โดนกูแล้วสัตว์โดนแล้วโดนกูแล้ว
เอาเหรอ
วันที่สองคันเด็ดกันนี้ดีกว่าเราอาจจะเห็น รถรุ่นนี้เยอะเยอะและเยอะมากคือไปไหนก็เห็นอะก็คือคันนี้ Porsche Taycan หายากอยู่จะเป็นเทอร์โบเทอร์โบ S จอดคู่กัน
ใช่
ก็คือตัวท็อปสุดของตัว Taycan ละให้ผู้เชี่ยวชาญเขาอธิบายดีกว่าต่างกันยังไงครับ
ก็แทบจะเหมือนเหมือนกันทุกอย่างครับแล้วก็ แต่หลักๆก็เรื่องความแรง Taycan Turbo S ก็แรงกว่าแต่คือที่มันแจ๋วก็คือ ก็ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ประหยัดมันก็เหมือนกับเอาจริงใช้งานสบายนะใช้งานสบายทุกอย่างเลยนั่งสบายขึ้นลงสบายจอดซูเปอร์คาร์ได้ขนของ
ใช่ ขับขับดีด้วยขับคนขายแรงด้วย
ขับดี แรงแรงมากตอนที่มันออกมาตอนแรกอะไปลองอะยังไม่เจอรถอะไรที่ออกตัวศูนย์ถึงร้อยแรงเท่า
แรงมาก
Taycan Turbo S เลยต่อให้ซูเปอร์คาร์ตัวอื่นก็สู้ไม่ได้ เอส เอฟ เก้าสิบ
โอ้โห
จอดออกกับมันก็เหนื่อยแม่งแรงมาก
เอส เอฟ เก้าสิบ นี่คือพันม้ากับสองที่นั่งใช่ป่ะแต่เนี้ยสี่ที่นั่งด้วยเป็นรถครอบครัวแล้วใส่ของได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ
สี่ที่นั่ง
เออ
เหมาะสำหรับเหมือนพ่อบ้านพ่อบ้านที่แบบไม่อยากขับแบบรถเดิมๆจัดอะ
สายซิ่ง เจอเยอะมากเลยนะ Taycan เนี่ยขายดีใช่
ขายดีขายดี
นี่อันนี้
แล้วคันนี้จะเป็นเทอร์โบด้วย
อันนี้เทอร์โบ
แรง
นี่ Turbo S คันขาว Turbo S ดูภายในดูภายในดูภายในมันก็เหมือนเหมือนกันครับก็มีจอกลางใช้งานง่าย option ปกติทั่วไปนุ่มแต่ที่แบบชอบจริงๆคือมันขับสบายจริงๆอย่างเดียวที่ เทอร์โบ S กับเทอร์โบแตกต่างคือ ก็ความแรงกับกินไฟเทอร์โบ S ก็กินมากกว่า แล้วก็
คันนี้วิ่งวิ่งกี่โลละ
คันนี้เหรอ
คันนี้วิ่งกี่โลพี่
คันนี้ หมื่นสี่
เปิดกี่บาทครับพี่
เฮ้ย
เก้า
เก้าจุดเก้า
ถ้ามาจากช่องซอส
สิบห้า
สิบห้าล้าน
เพราะว่าตรงเนี้ยห้าคนอยากอยากได้ยอดหน่อย
รถเอ เอส ด้วยใช่ไหมพี่
เอ เอส ออก เอ เอส มาสิบสองล้านกว่า
โอ้โห
อืม
สิบสองล้านเหลือเก้าล้านนาที หมื่นห้าก็เหมือนป้ายแดงเลยเหมือนป้ายแดงถ้าอยากได้เหมือนป้ายแดงจริงๆเดี๋ยวเราสับป้ายขาวออกใส่ป้ายแดงให้
เอออันนี้อันนี้จะได้ป้ายแดงเลย
เหมือนเลย ไม่มีใครทำกูทำอยู่คนเดียว <laughs> ประตูก็เป็นปกติรถรถอธิบายอย่างนี้ปกติอย่างเงี้ยกระจกแบบเนี้ย มันจะมีแต่ในรถสปอร์ตส่วนใหญ่พวกรถซีดานอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนประตูขึ้นมาตรงนี้ด้วย
รถซีดาน
ใช่รถซีดาน
<laughs> กำลังคิดอยู่เลย
ไม่ต้องขายรถมึงกับกูต่อยกันดีกว่า <laughs>
โอเคอ่ะต่อต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อ่ากระจกเป็นอย่างนี้ อ่ามันจะเป็นแบบทรงเหมือนรถสปอร์ตเลยทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ
นี่แล้วคันนี้นะพิเศษอีกด้วยนี่เบรกเหลืองเบรกเซรามิก
เออคันนี้เบรกมิก
เบรกเซรามิกด้วยก็คือ
เออ
option นี้โคตรแน่น
จริงจริงจริงพวกรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยข้อเสียของมันที่ถ้าคนไม่เคยขับนะคือมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่เอาง่ายๆสมมติรถเดิมเนี่ยสมมตินะสมมติหนักตันหนึ่งตีตีว่าตันหนึ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องพ่วงแบตเตอรี่เข้าไปอีกมันหนักมากแล้วอย่างพวกรถธรรมดาน้ำมันอ่ะเวลาสมมติเราเติมหกสิบลิตรเราขับไปเรื่อยๆมันก็ลดน้ำหนักมันก็ลดแต่รถไฟฟ้าคือแบตมันหนักเท่าไหนมันก็หนักเท่านั้น
อืม
ข้อเสียของมันคือตอนที่ขับครั้งแรกเนี่ยที่ตกใจคือมันแรงมากแล้วประเด็นคือมันเบรกไม่ค่อยอยู่แต่พอเป็นเบรกเซรามิกเนี่ยยิ่งอย่างอย่างคันนี้เทอร์โบ S แล้วเบรกเซรามิกเนี่ยชัวร์จบ
เบรกชัวร์เบรกได้ชัวร์
เบรกชัวร์แต่ถ้าไม่เบรกก็ไม่ชัวร์ <laughs> ไม่เบรกก็คือเบรกหลังคันหน้า
อันนี้อันนี้เคยมีผู้ให้ความรู้มา เขาบอกว่าสาเหตุที่รถไฟฟ้าอย่าง Taycan เนี่ยเบรกไม่ค่อยอยู่เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยเวลามันเดินหน้า ตัวเฟืองเนี่ยมันปั่นไปข้างหน้า เวลาจะถอยจะเบรกเนี่ยมันมอเตอร์มันจะมีการ
อ่า
regenerate ถอยหลังกลับ
อ่า
มันต้องใช้เวลาแบบ หลักวิอะ
นิดนึงนิดนึง
ในการเบรกมันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่อยู่รู้สึกนิดนึง
มันแก้ไขได้คือเราสามารถตั้งได้ว่าเรายกคันเร่งแล้วมันจะให้ recharge มาก recharge น้อยบางคนบอกว่าเคยขับรถไฟฟ้าแล้วไม่ชอบว่าขับแล้วเวลายกแล้วมันปวดหัว
อืม
คืออันนั้นคือเรายังไม่ได้ไปตั้งมัน
อ่ะหมายถึงว่าแบบพอยกปุ๊บแล้วมันคือ
อ่าพอพอปกติรถไฟฟ้าเนี่ยเวลารถยนต์เนี่ยพอเรายกเรารถน้ำมันเนี่ยเวลาเราขับพอเรายกคันเร่งปุ๊บมันก็จะไหลแต่รถไฟฟ้าเนี่ยพอเราขับพอเรายกคันเร่งอ่ะบางทีมันหัวทิ่ม
หยุดนะ อ่ะมันหยุดเลย
คนคนบางคนไม่ชินแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบแต่คืออย่าเพิ่งตัดสินว่ารถไฟฟ้าไม่ดีเราสามารถไปตั้งมันได้ว่าให้มัน recharge น้อยมันก็จะเหมือนรถน้ำมันเลย
คนดูอยากฟังเสียงท่อใช่ไหมอ่ะลองเสียงท่อหน่อย
บึ้ง
แหม
อะไรไงเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือน
ไม่ใช้ได้เลย
ไม่มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งอะใน TikTok อ่ะเดี๋ยวไปหาดูมันจะมีคนที่แบบฝรั่งอะที่ทำเสียงแบบว่าเป็นรถ เก้าสิบ อ่ะโอ้
อ่า
อย่างเงี้ย
R X seven. Oh my god. Oh. No way. Carrera G T, Carrera G T.
To a Ferrari F eight.
Oh, sh. Damn. Is that a Lamborghini? What's going on here?
นี่อันนี้เขาทำได้อะ
ก็ทำได้
Supra
ไปไปไป
เฮ้ยเอาขอ
เซเว่นเซเว่น
เซเว่น
ทำไมมันเสียงเดียวกันวะพี่
จี ที อาร์
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้เฮียอะไรเลย
เฮ้ยสตาร์ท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 หน่อย
กุญแจกุญแจกุญแจ
อ่ะเอิร์ธไป
สตาร์ทแล้ว
สตาร์ทแล้ว
สตาร์ทแล้วเหมือนเดิมเลย
อยากฟังเสียงท่ออ่ะเสียงท่อที่เป็นแบบลำโพงอ่ะ
ไอ้เหี้ยขังกูแล้ว คือถ้าเกิดว่าอย่างบางคนเงี้ย รถสมัยใหม่เงี้ย บางทีอ่ะเราไปไปต่างจังหวัดไปกับลูกไปกับภรรยา บางทีเราสามารถน่าจะ jailbreak แล้วก็สามารถให้มันดู YouTube ได้นะ พวกเนี้ยก็นั่งไปดูหนังไปได้เลยเนี่ยเพราะมันมี passenger display อันนี้ก็เป็น option นะ เดี๋ยวนี้รถคือรถไฟฟ้ามันมันง่ายไปหมดทุกอย่าง เราจะปรับอะไรเนี่ย คือเพียงแค่ปลายนิ้วปรับโช้คปรับลิฟต์ปรับทุกอย่างคือกดได้หมดเลย โหมดการขับขี่แล้วก็หมุนแค่พวงมาลัยแค่นี้ก็จบเลย สวยสวยสวยคันนี้สวยจริง
นี่คันนี้จะเป็นแบบว่าสีขาวดูแบบว่าสปอร์ต
หรู
เบาะแดงใช่แต่คันนี้ออกมาเป็นแบบ ดูดุ
หรูกว่า
หรูอันนี้เป็นสีเงินมาดูภายในคันนี้ดีกว่าคนละแบบกับคันเมื่อกี้เลยบอกภายในคันนี้ครับแม่งเท่สัตว์คือภายในดำไม่เท่าไหร่เว้ยมันจะเป็นแบบเบาะเป็นแบบว่าเป็นผ้าใช่ป่ะแล้วข้างๆเป็น Alcantara คือแบบโคตรสปอร์ต luxury อ่ะ
บางทีแบบข้างหน้าหนาว แต่ข้างหลังร้อน มันก็มี Air four Zone ปรับได้สำหรับผู้โดยสารข้างหลัง แล้วสำหรับบางคน
เนี่ยผมขาดทุนสอง
เป็นพ่อบ้าน แล้วชอบหารถที่แบบไปส่งลูกไปซื้อของซื้อกับข้าวหรือภรรยาใช้ แล้วก็ไปตีกอล์ฟอ่าดูใส่ถุงกอล์ฟได้
อ่า
ใส่ถุงกอล์ฟได้ ถ้าใส่ถุงกอล์ฟได้ไม่ได้ อยากรู้เอาไม้มานี่อ่ะสมมติว่านี่คือถุงกอล์ฟถุงกอล์ฟเข้าไป ถอดรองเท้าด้วยหนุ่ม
จะด่าปะเนี่ย
ไม่ด่าถอดรองเท้าด้วย ขึ้นไป เดี๋ยวขออนุญาตช่วยเพื่อนหน่อยนะครับ เข้าไป
ไม่ได้ว่ะไม่ได้
เอ้ยทำไมมึงไม่เข้าไปวะอ๋อ
ไอ้เหี้ย
เขาได้
เขาได้
ลองเข้าไปดิ
กูเป็นโรคกลัวที่แคบทำไงเนี่ย
ไม่เป็นมึงไม่กลัวหรอกมึงเคยเข้าไปแล้ว
เขาบ่อยด้วย
เออเข้าให้เขาดูหน่อย ลองจินตนาการมีอะไรโทรมานะเนี่ยอย่างคนเนี่ยคนหนึ่งคนเนี่ยไอ้โน้ตเนี่ยต้องสูงมีประมาณ ร้อยเจ็ดสิบบวก
ร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่าแล้วใส่ถุงก๊อฟมึงว่ามันตายไหมมันอยู่ในเนี้ย
ไม่น่าตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่อยากมีคดีออกมาก่อนออกมาก่อน
ไม่ในในฐานะ คือตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยบัมตีกอล์ฟอันเนี้ยมองด้วยสายตาแล้วน่าจะใส่ได้ถึงสองใบ
แป๊บนึงโน้ตตีอะไร
ไอ้โน้ตตีหม้อ เป็นเป็นคนเคาะหม้อ
เป็นพ่อครัว
เห็นแล้วไม่ห้ามอ่ะเห็นแล้วไม่ห้ามอ่ะ
ฮะ เอาไปด้วย
เนี่ยคือถ้าเราเอาถุงก๊อฟทะแยงเนี่ยใส่ได้ประมาณน่าจะสองใบ
เอาง่ายๆถ้าเกิดถ้าเกิดตีไม้พวกแบบว่า
สองเลยเหรอ
option เยอะๆอ่ะตีใบหนึ่งเต็มๆ
อืมใบหนึ่งนี่สบายชัวร์
ได้อยู่ ใช่ยังใส่ของใส่อะไรได้คือ มันลึกแต่ว่ามันไม่ได้สูงเฉยๆแต่ใส่ได้
ใช่ใช่ มันกว้าง
คือส่วนใหญ่เจอนะลูกค้าประมาณว่าอยากได้รถที่แบบ ถ้าใส่ถุงก๊อฟไม่ได้ไม่ซื้อเคยมีเหมือนกันนะ
มี
ก็เลยก็เลยถามเขาว่าแล้วทำไมพี่ไม่ซื้อรถกระบะ
เขาบอกว่าไงเขาตอบว่าไง
ถ้า
เขาก็ยกนิ้วให้
นิ้ว
นิ้วโป้ง
ไม่ใช่เลย
นิ้วก้อยดีกันนะ
นี่คันนี้ถ้าคนไม่เห็นโลโก้นะคันนี้ถ้าคนไม่เห็นโลโก้นะ
อ่ะสมมุติไม่เห็นเฮ้ย
ใช่เหมือน
ไอ้เหี้ยเหมือนเฟอร์
จอดข้างสีหรือว่าอะไรอย่างงี้ Corvette ยังส่วนตัวนะยังชอบ
พอเห็นอ๋อคอเวท
ซี เจ็ด มากกว่าคือ
มัน
มันต้องเครื่องวางหน้า
ไม่
วี แปด เครื่องวางหน้า
เขาเรียกว่า muscle car ไงเขาวางหน้า
ใช่แต่คันนี้มันมันไม่ใช่ muscle car เออในในความคิดส่วนตัวนะอันนี้
คือผม เอาจริงๆนะมันเป็นรถที่ขับดีมากนะแต่ผมว่าคนไทยยังไม่อินเฉยๆแต่อยากให้ลองขับดีจริงเพราะผมเคยทำเต็มไปแล้วคันหนึ่ง
character ผมผมว่ามันยังไม่มี character คือมันจะแบบอเมริกันซูเปอร์คาร์หรือว่าแบบยุโรปไหมครับ
มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอ่ะคนคนคนอาจจะยังแบบไม่อินกับมันเดี๋ยวแป๊บนึงอาจจะสวยแต่
เออ ซีเจ็ด เคยเห็นของพี่บอล
ซี เจ็ด สวย
โหโคตรเท่ซี
ซี เจ็ดสวย
เจ็ด นี่คือคือมันสวยด้วยมันมันมีความเท่ความดิบของอเมริกันอยู่อ่ะนี่ตอนนี้สาย Bimmer นี่คันนี้
อันนี้
คันนี้ แซด สี่ คือวันนี้ที่มาถ่ายเต็นท์พี่อ้นเนี่ยไม่ไม่ได้แบบเฮ้ยจะมาขายของอะไรนะคือรบกวนพี่อ้นไงแล้วเขาสไลด์รถไปให้เราที่สมุยอ่าเราไปที่สมุยนี่นี่รูปนี้นี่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 เขาดูแลให้เราก็เลยแบบเฮ้ยมาเยี่ยมเขาหน่อยอยากมาช่วย
เขาดูแลพี่เหรอ
เรามาถ่ายบาปอะเอาง่ายๆเรามาถ่ายบาป
เขาขายของใช่มาถ่ายบาปเขาเขาดูแลรถเราเป็นอย่างดีเลยนี่พี่อ้นขอบคุณพี่อ้นครับขอบคุณพี่อ้น GrandGarage ครับนี่ใจดีมากใช่นี่ใจดีมากได้
เฮ้ยขายม้าต่อม้าดำเฮ้ยอันเนี้ย
เฮ้ยคุณคุณ
ไม่
Bimmer ปะเนี่ย
ฮะ
เออ
ขอดูคันนี้ก่อนดิ
ไม่แล้วคุณเอ็มเทค
โอเค
ไม่ผมอยากได้มากนะ
คุณไม่ขายอ่ะ
ไม่ผมไม่มาขายรถที่นี่เดี๋ยวผมดึงไปร้านผมไง
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
แต่อันเนี้ยก็เป็นรุ่นที่
พี่ไม่มี
กูไม่มีแต่พี่อ้นมีไม่เป็นไรไม่ซื้อ
เออเห็นไหม
เอ็ม เทค ก็ได้มาซื้อ GrandGarage ก็ได้เพราะว่า
แต่ไปสวิตนู่น
พี่อ้นพี่อ้นก็การคอมให้ผมนะพี่ ไม่อันนี้ให้มาดูก่อนอ่ะให้มาดูท้ายรถตัวนี้ แรงครับ เอ็ม สี่สิบ ไอ
มันต่างจากธรรมดาไงอ่ะ
มันมันจะมี เอ็มสามสาม
สี่ศูนย์กับ เอ็มห้าศูนย์
สามศูนย์
อ่า
สามศูนย์กับสี่สิบ สี่สิบก็แรงกว่า
นี่แล้วก็มาคันนี้คันนี้ไม่ใช่มาแต่งธรรมดานะ
อ่ะว่ามา
มาแต่งมาแต่ง
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัดกัน <laughs> เป็นเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาที่ทุกคนจะเห็นอะไรแบบนี้
เออแป๊กนะ เออไว้คันนี้เป็นเครื่อง วี แปด
ห้าจุดศูนย์
ห้าจุดศูนย์ ลิตร
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นตัวพิเศษฟังเสียงเครื่อง วี แปด เนี่ยอันเนี้ย muscle car ของจริง
จริงๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแบบ
นี่แบต ดูดูว่ามันตัวพิเศษเนี่ยก็คือตรงนี้นี่ ห้าจุดศูนย์ แต่คนก็มาติดได้นะแต่เครื่องกับเสียงเนี่ยทำไม่ได้อ่ะไปฟังเสียงดีกว่าสตาร์ทยังลูก
โอ้ย เอ๊ะหูดับเลย ไม่แต่นี้รู้สึกจะปิดเปิดท่อได้มั้ง
ใช่เพราะว่าคันนี้เป็นท่อ Armytrix
อ๋อขายของอีกแล้ว
ใช่ Armytrix Armytrix
นี่
ปิดก่อนปิดเสียงหน่อยปิดเสียงหน่อย
ปิดปิดก็ตัว C
อ่า
เปิดอ่ะ
ปิดก็ตัวปิดตัว C
อ่าเนี่ยจะเงียบหน่อย
ถ้าเปิด
เดี๋ยว
ไม่
แม่สนุกอยู่คนเดียว
ท่อท่อมิทิกเนี่ยถ้าคนชอบเสียงท่อดังอ่ะอ่ะปิดก่อน
เดี๋ยว ปิดก่อนคุยก่อน
ปิดก่อน คือท่อมิทิกเนี่ยถ้าคนชอบเสียงแบบโหดๆดังๆเร้าใจนะติดได้เลยเพราะว่าเอิร์ธอะติดอามิทิกให้ไอ Huracan คันแรกของผมโคตร
Huracan ตอนนั้นสมัย
โคตรเด็ดตั้งแต่แรกๆเลย
เมื่อกี้
เฮ้ยแต่จริงๆสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นรถที่แบบยูทูบเบอร์หรือวัยรุ่นเนี่ยด้วยด้วยด้วยงบประมาณนี้แบบมันมันโอเคมากเลยนะ
คันนี้มือหนึ่งอยู่ประมาณเกือบหกล้าน
รถสปอร์ตสองประตู ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
คันนี้เท่าไหร่ครับ
สามสี่เก้า
สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นก็
เฮ้ย
สามสี่เก้า
ลงมาครึ่งนึงนี่ท่อมิทิกนี่เขาจะมีคาร์บอนคุมแล้วมีเขียนมิทิก
เอ้ยมันเลือกได้ใช่ป่ะปลายอ่ะพี่
เลือกได้ครับมันก็จะมีปลายอย่างอย่างอย่างตอนนี้สมัยก่อนผมเป็นตัวแทน Armytrix เนี่ยมันก็จะเลือกได้หมดว่าเอาข้างในเป็นทองเป็นคาร์บอนหรือจะเอาเป็นอาจจะเป็นสีไทเทอันนี้ก็แล้วแต่เราสามารถเลือก
ไทเท
custom มาได้นะครับ
เดี๋ยวพาดูรถบ้านก่อนได้เดี๋ยวหาว่ามาแล้วเฮ้ยผมไม่ซื้อซุปเปอร์คาร์รถบ้านธรรมดาก็มีนะครับนี่ทางทางส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรถบ้านของทางพี่อ้นนะที่มาคือถ่ายวันนี้กว่าจะ on อาจจะแบบหลายอาทิตย์แล้วรถมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ไง
อาจจะไปแล้ว
ไม่อาจจะมีมาเพิ่ม
อ่าใช่ แต่นี่คันนี้ เอส ที โอ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ขาย
เอส ที โออันนี้ไม่ได้ขายคือไปสไลด์ไปที่สมุยเหมือนกัน
ไปร่วมทริปมา
คันนี้คันเปิดร่วมทริปนี่ เอส ที โอ สีดำล้อทองออปชั่นโคตรแน่น
โคตรหล่อ
นี่ดูคันนี้
หล่อจัด
โคตรเท่อะ
ไม่ไม่
นี่อันนี้คือรถของรุ่นพี่ที่รู้จักคือรถเขาแต่ละคันนี่
ตอนนี้แม่งคือที่หนึ่งในใจเลย
เด็ดๆทั้งนั้นใช่
เป็นไงดูดูความซิ่งเจ้าของเอาถุงมือวางไว้ด้วย
เจ้าของแล้วผมจำไม่ผิดเป็นนักแข่งรถด้วย
ใช่เขาไม่น่ารักกูนะ
ใช่ น่าจะเป็นเอส ทีโอ สุดประเทศละคันนี้ อันนี้จะเป็น เจ็ดสองศูนย์ เอส ที่เด็ดที่ไม่ค่อยเห็นที่อื่นก็คือคันนี้จะเป็น Spider มีไม่กี่คันในไทยดีกว่าที่เปิดประทุนได้เรามาเปิดประทุนให้ดูดีกว่า
โอ้ยแล้วคัน
เราเห็นเจ็ดสองศูนย์ มาเยอะมากนะแต่ว่า เรายังไม่ค่อยเห็น
เดี๋ยวคันนี้เปิดประทุนแล้วโชว์เบาะพี่อ้นไปแต่งเบาะเพิ่มมาเบาะเบาะเซน่าเบาะเป็นล้าน
ใช่
คันนี้คุ้มมากถ้าได้ไปอ่ะ
กลับบ้านไปเมียถามว่าทำไมพูดดังจังเสียง หูหูดับ
โอ้ย เนี่ยถ้าเกิดตัวตัว coupe อ่ะมันจะเปิดเป็นแบบปีกนก แต่พอเป็นตัว Spyder มันจะเปิดแบบนี้
Sister Door
เป็น sister door นี่ให้ดูเบาะดูเบาะ
ต่างยังไงต่างยังไง
หล่อมาก เบาะหล่อจัด มันเป็นเบาะของ McLaren Senna เป็น pure carbon หมดเลย แล้วก็ custom ฟองน้ำมา จริง ๆ เบาะตอนสั่งเนี่ยมันเลือกไซส์ด้วยนะ มันจะมี M L อะไรอย่างเงี้ยเพื่อวัดขนาดไซส์ตัวปกติแล้วถ้าเกิดเราสั่งรถ config ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย เขาจะถามเลยว่าเราไซส์ตัวประมาณไหน เขาก็จะต้องตัดเบาะตามเรา แต่ถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสเราก็เป็นแบบไซส์มาตรฐานมันก็นั่งแบบเหมือน Universal ได้นั่งทั่วไปได้
คันนี้เปิดกี่บาทครับพี่
ใช่
สามสิบเอ็ดเก้า
สามสิบเอ็ดล้านเก้าแสนนะครับ มีไม่กี่คันในประเทศไทย
ท่อนี้ก็เป็น full ไทเทเนียมเลยนะ ท่อเนี่ยทั้งทั้งชุดเนี่ย ยกมือเดียวได้เลย ท่อชุดนี้ผมก็ใส่อยู่ นี่ สี่แปดแปด ล้อคาร์บอน
ล้อ Forgiato นี่ล้อนี่แบรนด์นี้นี่
ใช่ทำทำ Forgiato ก็แพง
ชอบมาก
Forgiato สมัยก่อนตอนแรก ๆ ดังตอนอยู่ในพวกรถ Liberty Walk ตอนนี้ก็ยังดังอยู่ล้อสวยครับ
อืม ก็ผมสั่งไอ้นี่มาไง Forgiato X Veyron ใส่
อ่า พี่แม็ กใส่อยู่ใน
G Class
จี หกสาม ใช่
อืม
อ๋อ
อันนี้เป็นล้อล้อฟอร์สแล้วก็
คันนี้
custom หน้า face ให้เป็นคาร์บอน
สี่แปดแปด คันนี้เปิดราคาที่ สิบเก้า ล้าน
สิบเก้าล้านรถคาวาโนวิ่งหมื่นเดียว
โอ้ยรถคาวาหมื่นเดียว
ขับดีเหมือนกันนะ เคยมีอยู่คันนึงก็ขายไปแล้ว แต่ว่าก็ชอบ แต่พอหมุนไปทีนึงก็ขายทิ้งเลย นั่งไปไอ้โน้ตนี่แหละ
<laughs>
<laughs> เราขับไม่เก่งด้วยคือขับมันสนุกไหมมันขับสนุกเกินไงแต่ว่า
มัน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 เป็นรถมันเป็นรถขับมันเฟอร์แต่ต้องใช้ทักษะ
ทักษะเราไม่มีไง โอเคครับก็
เรียบร้อยวันนี้
ยังไงก็ฝากร้านพี่อ้นนะครับ GrandGarage นะครับ โฉมใหม่โฉมเก่านี่เราเคยมาถ่ายแล้วนี่โฉมใหม่ก็คือใครแวะมาแถวเลียบด่วน
ตัวใหม่
สายไม่ใช่เดี๋ยวสายหนึ่งอันนั้นเอฟเฟก
อ๋ออ๋ออันนั้นเอ็มเทค
มามาเรียบด่วนมาทางนี้เลย
อ๋อใครใครใครอยู่นั่นนั่นอยู่อยู่เลียบด่วนนี่อยู่คนละโยชน์กันอ่าก็คือร้านนี้อยู่สายหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่
มันทะลุ
ใช่ครับ
เส้นอะไร
กาญจนาภิเษกไหม
สายหนึ่งสายเก้า
ก็ใคร
เริ่มไปดูที่ เอ็ม เทค ก็เดี๋ยวผมสไลด์รถไปให้เลย
ได้ครับ
อ่าหรือว่าใครอยู่แถวนี้เอ็มเทคกับสโลว์มานี่ได้เป็นพันธมิตรนี่ผมมา
ได้ครับ
ครับ
สื่อสารพันธมิตรกันนะ
ได้ครับ
ได้
ใครสนใจนะครับใครที่อยู่แถวเส้นกาญจนาก็
มาหาพี่อ้นได้
มาหาพี่อ้นได้แล้วก็ลองขอบคุณน้องเอิร์ธด้วยใครที่อยู่แถวเลียบด่วนสนใจรถสนใจอะไรอย่างงี้ก็ไปที่เต็นท์น้องเอิร์ธได้ครับ
มาได้ครับผม
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับผมพี่อ้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อ้นครับขอบคุณพี่ต้าด้วยครับ